โอเค
ให้พี่จะให้แม่
1 10ใช่ไหม
แม่ให้แม่
ไม่เป็นไรค่ะนี่ประมาณที่2 3
สามสาม
แล้วของแม่ใช่ไหม
3
สี่สี่
4 4
ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบสิบ
10 10โอเค อ่ะจีน่าถือ โอเคเปิดหนึ่งนะคะอ่ะเป่ายิงชุบก่อนสองคน
ห้าแต้ม
ไม่เป็น
เป่า
ห้าแต้ม
เป่านั่นหน้าเป่ายิงชุบก่อนเป่ายิงชุบก่อนเป่ายิงชุบก่อนเป่ายิง
ยันยิงฉุบ
ชุบพี่จีเน่ พี่จีเน่เริ่มก่อน ไม่แปะสีเหลืองมีไหม
สีเหลืองเหรอ
ค่ะดูด้วยกันดูด้วยกัน นี่
เริ่มมา
แต่สี
โอ้ ย
แต่
โอเคอ่ะพี่จีเน่ให้เราแบบนี้ลูก พี่จีเน่ให้เราเลย
ไม่เล่นแบบนี้ดีกว่าบวกสองคือเราต้องเอาของเราให้คนอื่น
ไม่เอาไม่เอา
แ
โอเคอ่ะเอาไป แป๊บนึง
เอาไปหนู
ต่อไปพี่จีเน่ค่ะอ่ะเลขสีเหลือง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 
แปด
สีเหลืองค่ะ
ช้อน
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ใส่เลยค่ะ เร็วเร็วเร็ว
ไม่
แปด
โอเค เดี๋ยวก่อน
ไม่มี
สีเหลืองอ่ะหน้าใส่เลยค่ะ โอเคหน้าอีกทีนึงหน้าอีกครั้งนึง ต่อไปจีน่าเปลี่ยนสีเลยค่ะโอเคอ่ะเอาสีอะไรคะ
สีชมพู
สีอะไรคะ
สี
จะเอาสีอะไร สีฟ้าก็ได้อ่ะ
สีเขียว
เอาสีเขียวสีเขียว
ไปเลย
เขียวนะ เอาพี่จีเน่ต่อ
เขียว
ดูก่อนพี่จีเน่โอเค stop เราพี่จีเน่ stop เรา ต่อไปพี่จีเน่ต่อ อ่ะต่อไปสีเขียวค่ะสีเขียวนี่เลย
Stop.
นี่สีเขียวอ๋อไม่ต้อง stop บ่อยสิ โอเคหน้าใส่เลย มีไหม <laughs> โอเค โดนแน่ๆโดนแน่ๆ ใส่เลยโดนแน่ๆโดนแน่ๆ ต่อไป
ไม่มี
อันนี้เลยแล้วก็เอาสีบลูสีฟ้าค่ะ
สีแดง
จะเอาสีฟ้าดูในมือเราดูในมือเราเหลือแค่นี้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวแค่พี่แค่
แป๊บนึงแป๊บนึงสีฟ้า พี่จีเนสเดี๋ยวก่อนพี่จีเนสนี่เราแป๊บนึง เอาสีอะไรคะ
สีชมพ
สีฟ้า
ู
สีฟ้าเหรอ อ่ะสีฟ้านี่ค่ะ
สต็อปพี่
stop ไม่ได้
สต็อปทำไมพี่สต็อปได้
โอเค stop แล้วก็อันนี้อ่ะเอาไป
ก็บวกอีกมาคนละสอง ไป คนละสอง
ต่อไปพี่จีน่านะคะอ่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ต่อไปพี่จีน่า
Stop
stop เรา
ต่อไปเขียวต่อไปสีเขียว
แป๊บนึง เล่นหนึ่งเล่นหนึ่งอ่ะต่อไปอ่ะ
ต่อไปเขียว
ไม่มีอ่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ โอเค
ไม่กล้า แต่ดู
น่าสีชมพู stop พี่จีเนียสค่ะ โอเค stop หนึ่งรอบ stop หนึ่งรอบแล้วก็ใส่อันนี้ค่ะอ่ะอีกหนึ่งรอบอ่ะ stop อีกหนึ่งรอบ
อูโน่อูโน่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 
ยัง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 
อูโน่
อูโน่
พูดก่อนพูดก่อน
อูโน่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 โอเคโอเคโอเค
นะแม่แค่ไอเดียว
จีน่าต้องเจอ
อ่ะ เอาไป
ตาจีน่า
โอ้
เดี๋ยวก่อนสิ
แต่นี่ก็เดี๋ยวก่อนรอให้หมดรอให้หมด
บวกให้เลย
อ่ะแป๊บนึงยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
ก่อน รอให้หมดก่อน
โอ้ยไม่มี ไม่มี
บวกไปอีก
โอ้
จับ5ใบ
สี่สี่
ไม่มีก็ต้องอันนี้ไม่มีก็
หา
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ยัง
ต้อง
หา
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่มีแม่ก็ต้องอันนี้แม่ก็ต้องจั่ว
หา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะหน้ามานะ
โอ้
สีอะไร
โอเค
ต่อไปพี่จีเนสไงพี่จีเนสสีอะไรนะสีชมพู
ชมพู
อ๋อเราสีเมื่อกี้เราหยิบมาสีเราก็ต้องใส่สีชมพูอ่ะใส่เลยสีชมพู อ่ะสีเลขอะไรคะเลขอะไรก็ได้ค่ะ
ห้าก็เอาห้าเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่
ห้าเหมือน
เอาไม่ก็พี่จีเนสไงคะเราใส่แล้วก็พี่จีเนสต่อค่ะ
ห้า
ต่อไป เลขสาม
ห้าห้าเหมือนกัน
เนี่ยเอาสีชมพูนี่ก่อน เลขห้านี่ห้านี่อ่ะ เลขสาม
เลขสาม
อ่ะ ไม่มี ฮะ
ให้ดู
อ่ะเลขหนึ่งเลขหนึ่ง อูโน่
อูโน่
อูโน่เราพูดก่อนอูโน่
เดี๋ยว